เมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลโนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นำโดยนายพัฒนานามโคตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนสมบูรณ์ และสำนักปลัดดำเนินโครงการตลาดนัดธนาคารขยะระดับตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ สาม บ้านโคกงาม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เพื่อการสร้างการมีส่วนร่วม ของประชาชน ในการกำจัดขยะโดยการเปิดตลาดนัดรีไซเคิลให้ประชาชนที่สนใจนำของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาจำหน่ายให้กับร้านรับซื้อของเก่าหรือนำมาวางขาย ในลักษณะแบบตลาดนัดเพื่อให้ผู้สนใจซื้อขายกันได้การทำตลาดนัดรีไซเคิลช่วยให้เกิดขยะมูลฝอยน้อยลงโดยการแยกประเภทได้แก่ขวดแก้วพลาสติกเหล็กทองแดงกระดาษโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆที่ที่นำมารีไซเคิลได้เพื่อลดมลพิษอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและประหยัดพลังงาน การคัดแยกขยะเปรียบเสมือนกุญแจสำคัญในการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นการเริ่มต้นง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้โดยไม่ต้องรอใครเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองในบ้านของเราและขยายผลไปสู่ชุมชนสังคมและประเทศชาติ วัตถุประสงค์ของการจัดตลาดนัดธนาคารขยะในพื้นที่ตำบลโนสมบูรณ์ หนึ่ง เพื่อลดปริมาณขยะ การคัดแยกขยะช่วยลดปริมาณขยะลงอย่างมหาศาลส่งผลดีต่อระบบจัดการขยะลดภาระในการกำจัดขยะและลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม สอง เพิ่มมูลค่า ขยะบางประเภทสามารถนำไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่หรือแปรรูปเป็นวัสดุใหม่สร้างรายได้ให้กับผู้เก็บขยะรีไซเคิลและสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน สาม รักษาสิ่งแวดล้อม การคัดแยกขยะช่วยลดมลพิษต่อดินน้ำและอากาศป้องกันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเช่นปัญหาขยะล้นปัญหามลพิษทางน้ำและปัญหามลพิษทางอากาศ สี่ สร้างจิตสำนึก การคัดแยกขยะช่วยสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะอย่างถูกวิธี การปลูกฝังคัดแยกขยะ หนึ่ง เริ่มต้นที่ตัวเราเอง เป็นตัวอย่างที่ดีในการคัดแยกขยะในชีวิตประจำวันแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลและขยะอันตราย สอง สอนลูกหลาน ปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักคัดแยกขยะตั้งแต่ยังเล็กสอนให้พวกเขาเข้าใจประเภทของขยะและวิธีการคัดแยกที่ถูกต้อง สาม รณรงค์ในชุมชน ร่วมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะแก่คนในชุมชนจัดกิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนมีถังขยะแยกประเภทเพื่อประหยัดต้นทุนการในการบริหารจัดการเรื่องขยะในพื้นที่ต่อไป
ไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เป็นเดา